สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดวาร์ปละครเรื่องแรกลิซ่า BLACKPINK แอ็กติ้งเลิศแห่แซวปังแต่เด็ก ปิดฉากการเดินทางอันยาวนานกับคอนเสิร์ต World Tour ของสาวๆวง BLACKPINK ซึ่งยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือแถลงการณ์ว่าจะต่อหรือไม่ต่อสัญญากับค่าย YG Entertainment จนเกิดเสียงลือแว่วไปทั่วโลกว่าอาจมีการไม่ต่อสัญญามากกว่า 1 คน หากข่าวลือเป็นจริงจะมีผลกระทบใหญ่กับอุตสาหกรรมบันเทิงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา เป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์เลยทีเดียว ที่ชาวทวิตเตอร์ต่างแชร์คลิปวิดีโอพรีเดบิวต์ของสาวลิซ่าลลิษามโนบาล ซึ่งเคยมีผลงานด้านการแสดงละครมาก่อน โดยการแชร์ครั้งนี้เกิดจากคุณแม่ของลิซ่าได้โพสต์คลิปวิดีโอ ผลงานละครเรื่องแรกผ่านทาง IG Story เผยวินาทีเด็กหญิงตัวน้อยช้อนตามองกล้องให้ดูน่าสงสาร พร้อมพูดว่าหนูหิว ซึ่งเป็นตอนหนึ่งของละครเรื่องเจ้าหญิงขอทานที่ออกอากาศทางช่อง 3 ในปี 2550 งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ หรือนี่จะเป็นละครเรื่องแรกของสาวลิซ่าหรือเปล่านะ ทำให้บลิงแต่ละคนพร้อมใจกันย้อนกลับไปชม และตัดคลิปช่วงที่เด็กหญิงที่มีลักษณะคล้ายลิซ่าแสดงละครทั้งเต้น acting และการแสดงสีหน้า เรียกได้ว่าปังตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว เป็นเหตุให้หลายๆคน อยากเห็นสาวลิซ่าลองงานแสดงดูบ้าง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ขอบคุณครับ